ถูกปฏิเสธรับนัดแก้ได้แบบนี้ ถ้าคุณจะนัดหมายผู้มุ่งหวัง แล้วถูกปฏิเสธว่าไม่สนใจ ช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่มีเงิน ใช้สินค้าหรือทำธุรกิจอยู่กับที่อื่นอยู่ คุณจะแก้คำปฏิเสธนัดหมายเหล่านี้ยังไง เพื่อให้พลิกกลับมาให้เขาเปลี่ยนใจมารับนัดคุณให้ได้ครับ โค้ชแบงค์หรือคุณสุภกฤษกุลชาติวิจิตรโค้ชนักปิดการขายมีข้อแนะนำว่า คุณสามารถแก้คำปฏิเสธรับนัดหมายผู้มุ่งหวังได้แบบนี้ครับ ถ้าผู้มุ่งหวังของคุณบอกว่าไม่สนใจ ให้คุณตอบไปว่า ลูกค้าหลายคนก็พูดแบบนี้ในตอนต้น แต่เมื่อเขาเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์กับเขาจริงๆ เขาถึงกับบอกว่าจะเสียดายมากเลยถ้าไม่ได้เจอกัน หรือถ้าผู้มุ่งหวังบอกว่าช่วงนี้ยุ่งมากอย่าเพิ่งมาเลย ให้ตอบเขาไปว่า ผมเข้าใจครับ ผมเองก็ยุ่งเหมือนกัน ผมถึงได้นัดคุณก่อนในเวลาที่เราสะดวกทั้งคู่ วันจันทร์หน้าบ่ายโมงพบกันนะครับ หรือถ้าผู้มุ่งหวังบอกว่ายังไม่มีเงินเลย ให้ตอบว่า ผมเข้าใจครับ เราไม่มีเงินที่จะซื้อในสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์กับเราอย่างไรใช่ไหมครับ ผมถึงต้องไปอธิบายเรื่องนี้ให้คุณฟังด้วยตัวเองยังไงล่ะครับ ถ้าผู้มุ่งหวังบอกว่าใช้สินค้าหรือทำธุรกิจอื่นอยู่แล้ว ให้ตอบไปว่า ดีเลยครับ แสดงว่าคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ แต่ลูกค้าคนอื่นก็พูดกับผมแบบนี้เหมือนกัน แล้วยังบอกว่าดีมากเลยที่จะมีผมเป็นตัวเลือกหนึ่งไว้เปรียบเทียบ วันจันทร์บ่ายโมงผมจะไปเล่าให้ฟังนะครับ นี่เป็นตัวอย่างวิธีแก้คำปฏิเสธรับนัดหมายที่ในชีวิตจริงของเรามักจะพบบ่อยๆครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วได้ผลเป็นอย่างไรกลับมาเล่าสู่กันฟังครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ